วันนี้ค่ะจะมีการนำหญิงท้องแก่ใกล้คลอดคนหนึ่งซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสะเดาค่ะส่วนกลุ่มที่เหลือเนี่ยทีมแพทย์จะเข้าไปรักษาภายในศูนย์กักและในวันนี้เองทางเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเตรียมความพร้อมในการเปิดโรงพยาบาลสนามภายในศูนย์แห่งนี้เลยเพราะคาดว่าจะต้องรักษาตัวกลุ่มแรงงานทั้งหมดจนหายแล้วก็จะผลักดันกลับประเทศต่อไปนะคะในส่วนของไทม์ไลน์มีคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเขาไปติดเชื้อมาจากไหนล่ะกลุ่มแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้เนี่ยแหละหลังจากมีกระแสข่าวว่าต้นตอเชื้อเนี่ยมาจากหญิงสาวชาวมาเลเซียคนหนึ่งเธอเนี่ยถูกดำเนินคดีในฐานขับรถชนคนงานหมวดทางหลวงกำแพงเพชรเสียชีวิตห้าศพนะคะที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วแล้วก็ถูกส่งตัวมากักที่ศูนย์กักแห่งนี้เมื่อวันที่สิบห้าเมษายนก่อนจะ ถูกผลักดันกลับเมื่อวันที่ยี่สิบเมษายนและเธอเนี่ยมีอาการป่วยโควิดทำให้ผู้ที่เคยใกล้ชิดกับหญิงสาวคนนี้รวมทั้งผู้คนในละแวกที่เธอเนี่ยเคยไปอาศัยอยู่ด้วยในระหว่างที่เธอพักตัวอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่หรือว่าเจ้าหน้าที่ตม.เนี่ยไม่สบายใจนะคะก็คือแบบว่าไม่รู้ว่าติดเชื้อมาจากเธอหรือเปล่าแต่หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะเขาไปลงพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบไทม์ไลน์ของหญิงชาวมาเลเซียคนนี้เนี่ยพบว่าเธอไม่น่าจะเป็นต้นตอของการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า เพราะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจผู้ใกล้ชิดทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่เธอเคยไปอาศัยด้วยที่หาดใหญ่หรือว่าเจ้าหน้าที่ตม.ที่รับตัวเธอมาที่ศูนย์กักทุกคนผลเป็นบวกนะคะไม่มีใครผลเป็นลบเลยแม้แต่คนเดียว แล้วก็บอกว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยแม้ว่าจะป่วยแต่เธอมีอาการที่ไม่รุนแรงแล้วก็ไม่ได้เสียชีวิตตามที่มีกระแสข่าวด้วยแต่เธอเนี่ยบอกว่าเธอน่าจะติดมาจาก การติดเชื้อที่ศูนย์กักแห่งนี้เพราะว่าตอนที่เธอถูกกักตัวอยู่ห้าวันเนี่ยได้มีการพูดคุยกับชาวมาเลเซียสองคนที่ติดเชื้อด้วยซึ่งเธอบอกว่าต้นตอเนี่ยอาจจะมาจากเจ้าหน้าที่ตม.คนแรกที่ติดเชื้อ
อืมครับ
ซึ่งเข้าเวรอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้เมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาด้วยนะ